ไปตัวที่หนึ่งไปได้แล้ว
โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผม
บิ๊กกับอาตินครับ
ใน game เอส ซี พี Con
Continue Continue Continue
Continue Beat ใช่ป่ะ
Continue บิดโช
Containment Breach Obby ครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กินน้ำหน้าป๋าไปก่อน
หมายอยู่ไหนอ่ะโดดโดดปกติใช่ป่ะ
ไม่คือตอนที่เจอ เอ ซี พี ครั้งแรกมันต้องเดินหรอป๋า
เอ่อ ยังไง อ่า มาแล้ว เอส ซี พี หก หกเก้าแปดคืออะไรอ่ะ
เอ ซี พี หกเก้าแปดคือมันต้องเดินนะป๋า
เดินยังไง
เดินปกติอะ
อ๋อตัวเย่เลย
หรืออะไร
ตกน้ำ
ห้ามโดนน้ำด้วย
ปึ๊บ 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 การหนึ่ง
เดี๋ยวกระโดด
อ๋อ นี่ อ้าว อ้าว อ้าวจะไปเข้าเครื่องดิอ้าวตัวเย่เลย
เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่อง
ป๋ามีเป๊ปซี่ด้วยอ่ะ
ค้างไปเลยอ่ะ อ้าว ทำไงอ่ะ อันเนี้ย ทำไมค้างอ่ะ
เอ้
เออ
ย
ทำอะไรได้ไหมอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ไหนติ๊งมาดูดิ
หืม
อ้าวตัวเย่
ฮะใครอ่ะ
ตินอ่ะ
ไม่ตีตี
โดนเครื่องไอ เอส ซี พี อ่า ศูนย์หนึ่งสอง
จุดหนึ่งสองคืออะไรอ่ะ
ทำให้เราเดินไม่ได้เลย Start at
เอ้ยตีไปอีกดอกหนึ่งแล้ว
ใครรู้บ้างน้องๆว่าไอตัวนี้ทำไง
ตัวนี้คือตัวอะไร
ตัวเลื่อยไม้เนี่ย กล่องเนี่ย
อ๋อน้องเดินปกติ
เดินไม่ได้เลยเนี่ย ค้างเลย
คือห้ามกระโดดบาต้องตุยเย่ก่อนรีเซ็ตตัวก็ได้
อ๋อ ห้ามกระโดด เหรอ
ใช่เพราะมันจะเกลียดเกลียดตัวเอง
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
อ้าว
จะได้ไม่โดด อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
รอตินด้วยป๋า
อึ๊บ ไหนอ่ะ
ตินอยู่ข้างหลังป๋าไอ้ตี
เมื่อกี้ เอส ซี พี อะไรอ่ะ
ใช่
เดิน เดินปกติเลยเหรอ
รอตินด้วยรอตินอีกชั่วโมงหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อีกชั่วโมงนึงเลยเหรอ
ใช่อีกปีหนึ่ง
แล้วตินไปไหนอ่ะ
ที่อยู่ตรงนี้
โอ้ แล้ว เอส ซี พี
ฮอต
ห้าหนึ่งสามคืออะไร
ลบโอ้ป๋ามีโค้กด้วยเตียกกินโค้กอ่ะ
มันทำให้เดิน
โค้กเออคือ เอส ซี พี ป๋าผ่านได้ยังอ่ะ
อุ้ย คืออะไรเนี่ย
ป๋าผ่านได้ป๋าผ่านได้ยังอ่ะป๋าผ่าน
กระทะ
เอส ซี พี กระดาษได้ยังอ่ะอ้าวผ่านได้แล้ว
กล้องส่องดูดาวทำอะไรได้สิ
หืม
กล้อง กล้องดูดาว
ดูดาว
อ่า
เอส ซี พี อะไร
เนี่ย เอส ซี พี อะไรไม่รู้นะ
นี่เหรอ
สองสามเก้าเก้าอ๋ออยู่บนดวง
ฮะ
อ้าวชนปีทำไมเนี่ย
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เนี่ยกล้องดูดาวเนี่ยเอาหายไปแล้ว
จินกดเอง
อ้าว ทำไมตีนตายอ่ะ
อาจินอยู่นอกแมปจะเกิดตีอ้าว จินไปกลับไปที่สปอนน่ะ ที่กลับไปที่สปอน
ต้องส่องไปตรงนู้นเหรอ
อาจินกลับไปที่สปอนน่ะ
ซูม
สูงไปนะ
ใช่ปะ ไม่ใช่
ฮะ
ออกงง
ไอ้ป่า
ใครรู้ว่าบอกด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ ค่อยๆเดิน
ป๋า
นะ ครับ
จินอีไอ้ถัง
ใน เอส ซี พี สามศูนย์สาม ทำอะไร
ป๋า
ครับ
ที่มีกระดิ่งอ่ะ กระดิ่งไว้ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ อาตินชวนมาเล่นนะเนี่ย
ฮะ ตินไม่รู้อะไรเด็ดขาดเลย
อะไรอ่ะไม่เข้าใจอันนี้อะไร โต๊ะควบคุม
เออ
เอส ซี พี เหรอ
ใน เอส ซี พี
อะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปไปไปต่อเผื่อเจออะไรนี่อะไร
อันนี้ เอส ซี พี นี่หว่าป๋าเราต้องลงไปข้างล่าง
อ่าแล้วเข้ามาได้เนี่ยคืออะไร
แล้วเราก็จะพาเออเออ อ๋อ
นั่งนั่งโต๊ะโคกระดูก
อืม ทำไมจิน ไปตรงไหนก็ไม่ได้
อะไรอ่ะ เข้าทำอะไรได้
อ่ะ ดูนี่ดีกว่า ดูดีกว่าเยอะ
ออกดีกว่า
เฮ้ยตาที่สปอนนี่เดี๋ยวอ่ะ
แล้ว อ๋อ เอ ซี พี อันนี้เหรอ
เอ ซี พี เลย
ไอ ศูนย์หกเก้า
ตัวหกเก้าคือตัวกระดิ่งเหรอ
เนี่ยจะอยู่ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างคือตัวอะไร
เอ ซี พี ศูนย์หกเก้าไง
หกเก้าแล้วคือตัวอะไร
ตัวที่นั่ง ขาวๆอ่ะ
ขาวๆเลย กระโดดไปได้เพื่อน แล้วเพื่อนตัวเย่เพื่อนตัวเย่เพราะบ่อมะพร้าว
เฮ้ยมันหันหน้าได้ด้วย หันหน้าใหม่อ่ะ
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างนี่ ทำอะไรได้ ไปนู้นใช่ไหม อ้าว
เอส ซี พี มันฆ่าแล้วป๋า
เอาตัวเย่เลย
เอส ซี พี ฆ่าแล้วได้
ฆ่าได้เหรอ
เฮ้ย เยียดเยียด
วิ่งไววิ่งไวเอออะไรอ่ะ
เอส ซี พี เก้าเก้า มันคุยกับจิน
เหรอคุยว่า อ่ะยังไงต่อ
มันไม่ได้ตอบจินเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เอส ซี พี เก้าเก้า มันจะตามเรามาได้
แล้วหมุนหมุนมีหมุนไว้ทำไมเนี่ย
มันน่าไว้เฉยๆมันตามจินไปแล้วป๋า
ตามได้ด้วย
เอส ซี พี
โดดอึ๊บไอ้ถังมันทำไม
เอ๊ะเขียด
เอ่อ
ป๋า
เอ ส ซี พี สามศูนย์สาม มันทำอะไรเราได้ไหม
เอส ซี พี เก้าเก้าเก้า อ่ะ
อ่า
เอาไปได้ทุก
ไปลุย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 
ถ้าเราไม่มอง
นี่อะไรอ่ะอ๋อไอตัวห้ามมองอ่ะเหรอ
มองได้
ว้าย เละเทะ
อืม ป๋ารอตินด้วย
มาดิมาดิ มาดิ
รอตินด้วยป๋า อีกปีหนึ่งเดี๋ยวค่อยผ่าน อีกปีเดียว
มาตามเราทำไมเนี่ย เอส ซี พี เอ่อ
เก้าเก้าเก้า
ศูนย์สามสามอะไรสักอย่างเลย
ป๋าหน้าจอขึ้นไหม ป๋าหน้าจอขึ้นสีเขียวไหมอ่ะ
มามี กาแฟมาทำไมเนี่ย เอสซีพี
ป๋าหน้า
ไม่เอา
จอขึ้นสีเขียวไหมอ่ะ
ไม่ครับ
แต่จริงขึ้นสีเขียว
ขึ้นสีอะไรก็ไม่รู้ นี่ เอส ซี พี นกฟลามิงโก้เหรอ อะไรครับเนี่ย เอส ซี พี หนึ่งสองสี่
เอส ซี พี เก้าเก้าเก้า
Apple
มาอีกแล้วอ่ะ
Apple ทำไมเกิดจากต้นแค่นี้ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์เก้า คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คะเอส
ครับ
ซี พี เก้าเก้าเก้า มันตามตินมาติดติดเดียว
นี่ เอสซี พี นะกระแสไฟฟ้า เหรอ
ติดติดติด
ควบคุมอะไรได้บ้าง
เอสซีพี เก้าเก้าเก้า
ไม่ไม่ได้อะไรเลย
มันไปแล้ว ไอ เอส ซี พี
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเค เอส ซี พีศูนย์
ปาตุเย่แล้วว่ะ
สี่ศูนย์เจ็ด ตายไม่ตายเลย
ไปรอตินด้วย
มาดิ ออกจากออกจากคืออะไร
รออีกชาติหนึ่ง รออีกชาติหนึ่ง
มันนมเค้กเต็มเลยอ่ะ
ห้ามกิน ห้ามกินในเกม Roblox เดี๋ยวมันตุยเย่
อ้อย ตกน้ำตุเย่
เดี๋ยว แล้วก็
เอสซี พี ยังไม่โหดเท่าตกน้ำ
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงนั้นเหรอ
เอ้า งงตรงนี้แหละ เฮ้ย
ตรงจุดสปอนเหรอ
ไม่ไม่
ฮะ
ด่าน เอส ซี พี สองศูนย์ห้า
เอส ซี พี เต่าก็ยังมี
เอส ซี พี ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า Object Card อีกขีด ไหนดูสิฮัลโหล ตกใจหมดเลย อ้ายตกใจ ไปดีกว่าไปนู้นได้ไหม ไปนู้นมีอะไร เอ่อมีอะไรเหมือนกันไหม เหมือนฝั่งนู้นไหมเนี่ย ดูสิ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ย อ๋อไม่ให้เราผ่านไปอยู่แล้ว หรือเปล่าทางนี้ คือกำหนดปลั๊กไฟทำอะไรได้กดอะไรไม่ได้เลย
แต่มือจินหายไปข้างนึงแล้วป๋า
เอส ซี พี ศูนย์ ห้า สาม ไม่เปิดไฟอ่ะ ไม่รู้มีอะไร น่าเพลงน่ากลัวเจียว โอ้ตกใจอีกแล้ว
นี่ ป๋า
ครับ
เอซีพีเก้าเก้าเก้ามันหาจริงอ่ะ
เอาตกตัวเย่ ต้องมาเจออีกรอบอ่ะเนี่ย
มันก็มองมันหน่อย
อ่า ไหนไหนไหนโอ้ตั้งแต่ตรงนี้เลย โอเค สิวสิวปึ๊บ
ตกน้ำตัวเย่
รถไฟนี่ก็เป็น เอส ซี พี เหรอ
ปลาตัวเย่
ใคร
ตินตัวเย่แล้วตินก็ กลับมากุดจุดสปอนนะป๋า
เอส ซี พี ไหมเนี่ย กลับมาจุดสปอน
ใช่ตินตัวเย่แล้วตินกลับมาจุดสปอน
เริ่มใหม่เลยอ่ะ
เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่จุดจุดสปอนเหรอ
เหรอตีนเริ่มใหม่เลยเหรอ
ใช่ ป๋า
ไม่อ่ะ
จุดสปอนเหรอ ทำไมป๋าไม่ตรงจุดสปอนอ่ะ
แล้วไงต่อ
ทำไมป๋าไม่ต้องจุดสปอนอ่ะทำไมตินจุดสปอนอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมมี เอเลี่ยนอยู่นี่เหรอแล้วเราไปไง อะไรเนี่ย เอส ซี พี เหรอ อ้าวทำไงมาดิ
ดีเช็ดตัวดีกว่า
เรียบร้อย โดนกิน During Zombie
แต่โดนฆ่าไป จุดสปอนหรือเปล่า ทำไมตินจุดสปอนตลอดเลยอ่ะ
มีจุดอื่นไปไหม
ทำไมตินจุดสปอนอยู่ ตรงบ่อยๆเลยตินอยู่ตรงจุดสปอนเยอะมากอะตินอยู่ตรง
นา
จุดสปอน
เฮ้ย ไอ้ข้างล่างก็น่ากลัวเชียว
บ่อยมากเลยอ่ะ อืม
โดดอึ๊บ ตรงนั้นเป็นแก๊สเหรอ
ทำไมตรงป้าป๋า
ครับ
ทำไมตรงป้าป๋ามันต้องไม่อยู่ตรงจุดสปอนอ่ะ
อ้าโดนกัด โดนกัด โอ้ดีไม่ตาย
มันไม่ตายหรอก
ไม่รู้เหมือนกัน
ปกติมัน
โดดยากอยู่นะ ยังไงอ่ะ โดดไปนู่นแล้วไงต่อ น่ากลัวตัวล่าง เอส ซี พี อะไรอ่ะ มาดิ เอ้า What is this
ยินได้เสียง เอส ซี พี สามศูนย์แปด
ตัวเย่เฉยเลย
อ่ะ
เอส ซี พี อะไรนะ
เอส ซี พี สามศูนย์แปด
ว่าโดดไปตายอ่ะ คืออะไรอ่ะ ตายปะไม่ตาย ไม่ตาย โอเค รอด รอดนะครับ เอส ซี พี เจ็ดหนึ่งแปด ลูกตา หมุนตามไหม ดูดิ
ปลาดอตินด้วยนะ
เฮ้ย หมุนตามดีกว่า ดี ไอ ใช่
ดอติน
ทำไมมีเป็ดด้วยอ่ะ
ปลาดอตินด้วย
อะไรอ่ะอันล่างคืออะไรอ่ะ อือ
อะไรป๋า
อือ
คืออะไร
เนี่ย มีอืออยู่ตรงเนี้ย เอส ซี พี อือ
ไม่ใช่ มันเป็นมด
หมด อ๋อ เอ้ย ตกใจหมด ตกใจ ตกใจ
คือตัวอะไรอ่ะ
ที่เป็นไข่อ่ะ
อ๋อ
เอส ซี พี หุ่นยนต์เหรอ อึ๊บ อึ๊บ ตัวเย่ ตามด้วย โอ้ย ใจโหดร้ายมาก เอาใหม่เอาใหม่ เอส ซี พี โอ้โห เริ่มจากนี้เลยเหรอ ฮึบ ไป ไป ฮึบ ฮึบ ทำไมลอยอยู่วะนะ ลอยกันเราก็หนีนะครับผม มดเหรอ
ถ้าเป็นเหมือนเอือ
รีบเลย รีบเลย
ถ้าเป็นมดป๋า
อ้าน่ากลัว ตัวไข่ ตัวไข่ ตัวไข่
ป๋าดาตินด้วยสิ อีกปีหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เออ อีกปีนึงเลยเหรอ
ใช่
โอเค เฮ้ย ทหารจิ๋ว ใช่ไหมเนี่ย ใช่ ทหารจิ๋วของเล่นเหรอ เฮ้ย
ไม่
อย่าตกมานะ อย่าตกมานะ โอเค อ้าว โดนอะไรอ่ะ
หืมดูนี่เหรอ
อืม ตัวเย่
รอตินด้วย อาตีป๋าก็ต้องรอ
โอ้ อยู่ไหนแล้วล่ะ
จุด
มาดิ มาตี้ มาตี้ ตีน มาตี้ โห จุด save ไกลมาก โดดก็ไม่ได้ เอ้ย วิ่งก็ไม่ได้ อึ๊บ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  มาแล้ว ไอตัวเนี้ย น่ากลัว อ้า
คือตัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องตามมา
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวที่เป็นไข่อ่ะ น่ากลัวเอ้าลืม save อ่ะ save ตรงนี้แหละ save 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 ย้ำหลายๆรอบ ทหารทหารน้อย น่ากลัวทั้งนั้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาเรียบร้อยทะลุจักรวาลลงมาข้างล่างเลยโอ้อยู่บนจักรวาลเลยเรา มายังครับ
ยังเลย
ทำไมตีนช้าจังอะ
ตุยเย่
อีกแล้วโดดไม่ถึง
โดดอะไรไม่ถึงอ่ะ
โดดข้ามแม่น้ำลำคลองไม่ถึง ไปครับไป ออตินมาช้าจัง
อืมก็ตุยเย่ไง
ไม่ได้ save ไปเหรอ
นะ
ไม่ได้ save
save เอาไว้แล้ว
อ่ะตรงนี้ผ่านไหมผ่าน
นี่กระโดด
ไปต่อไปฮึบ
ตรงจุด save เลยป่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่กระโดดตรงจุด
เอสซีพี
save เลยป่ะ
เอส ซี พี อะไรสักอย่างไม่รู้
นี่กระโดดตรงจุด save เลยป่ะ
เจอเอส ซี พี อีเกีย
ฮะ
อีเกีย
จอตินด้วย อีเท่าไหร่อ่ะจะไปถึงอ่ะ
นะกระบอกน้ำเนี่ยนะ โอ้ดูดิเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยกระบอกน้ำเราไม่ได้เอามา เดินไปดูเฉยๆเอง โอ้จะรอดง่ายไหมเนี่ย ถึงไหนแล้วติน
ตุยเย่ รอตีอีกปีหนึ่งทำไมอ่ะ
อะไรอะอะไรไม่รู้อะ อ้าวประตูปิดอีกยังไง คือจะให้เราไปไหมเนี่ย ให้ไปเหมือนกัน ปึ๊บ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปดแม่งลุมโอ้ my god แอดหัวหลุดกระเด็น
แล้วปากก้า
ตุเย่
ตุยเย่แล้วปากก้ากลับมาจุดสปอน แล้วกลับมาจุดสปอนเหรอ
ใช่อ่ะ
ปากลับมาจุดสปอนได้ไหมอ่ะ
กลับไปไหมอ่ะ
ปากกลับไปจุดสปอนเหรอแล้วเหรอ
มาดีมาดีโถ
ปากกลับไปจุดสปอนแล้วเหรอ
เออยังครับ
ปาอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอส ซี พี
ป๋าทำไมตินอยู่
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
ทำไมตินตุเย่แล้วตินกลับไปจุดสปอนอ่ะ
รู้ดิ เอส ซี พี กล้วย
เอช พี กวนอีซี่อีซี่ห้าม ห้ามโดน
ห้ามโดนเหรอ
ใช่แค่ห้าม
ลื่นหัวทิ่มเลยเนี่ย
ฮะ
ลื่น เออตลก เอส ซี พี กล้วย ไม่ เราไม่ใช้เก็บไว้ ไปต่อ ไปครับ
จึงผ่าน
โอเค เจออะไรอ่ะ
ปะ เอสซี
อ้าว
พี สไลด์ เอส ซี พี อะไรอ่ะ
ห้ามผ่าน
เอส ซีพี สไลด์
ได้ ห้ามผ่านได้ พูดอย่างนั้นก็
อัพง่ายๆ เอส ซี พี ใส่ ฟลามิงโก
ลื่นสองอัน อ้าว กล้วยไปไหนล่ะ อยากได้กล้วยอ่ะ
ทำ
เอ ซี พี กล้วยจะมีอันเดียวเหรอ
เอส ซี พี ที วี ดอท ที วี เหรอ เอส ซี พี ที วี อ่ะ
อ้าว ตัวเย่เลย อะไรวะ
จริงกลับมาจุดสปอนอีกแล้วว่ะจริงขอออกใหม่แล้วเข้าใหม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ เอสซี
จริงโชค
พีแช่แข็งแล้วเหรอ
จริงโชคแรงมากป๋าทำไมป๋าไม่เล่นแมปอ่ะ
แมปไหน
แมปเดนอันนั้นน่ะ
แมปเดิมเนี่ย
ใช่
เล่นอยู่เนี่ย
ทำไมจึงไม่เห็นป๋าเข้าเลยอ่ะ
อ้าว ตินออกไป ออกไปอีกอันหนึ่ง
ฮะ
ตินออกไป
ออกไปทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าว ลง ลงไปทำไมตัวเย่เลย S
ป๊าป๋า
หน้ากากเอส ซี พี ปิด ครับผม
ห้ามเอาหน้ากากไปใส่นะ
แก๊ส
ป๋า
ครับ
รอตินด้วยยืนอยู่นิ่งๆ
ตินอยู่ไหน
ฮะ
ตินจะเข้ามาเล่นอีกเหรอ
เยี่ยมอีก
ยังไงต่อ ออกทางนี้เหรอ ออกไงอ่ะ อ๋อ ออกทางนี้ อุ้ย เกือบตัวเย่
ป๋ารอตินด้วย
ได้มาเลย
ป๊าป๋ารอตินอีกปีหนึ่งได้ไหม
ปีนึงเลยเหรอ มันนานไหมเปล่า
ติน
ดึงไหนแล้วล่ะ
ตินถึงอันนั้นน่ะที่สามแล้วอ่ะ
หืม
ถึงตัวที่สามแล้วอ่ะ
ตัวที่สาม คืออะไรตัวที่สามอ่ะ
ตัวที่สามคือ เอส ซี พี ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอส ซี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเลขที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ้าว ยังไม่เห็นตีนเลย น่าจะอีกนาน
เอ้าจุ่มน้ำไปเสียแล้วป๋าจุ่มน้ำไปเสียแล้วอ่ะเอส
<laughs>
ป๋าจุ่มน้ำไปแล้วอ่ะ
จุ่มยังไง
ตุเย่แล้วอ่ะ เอสซี
อุ้ย
พี ฟลามิงโก้ทำไมมันยากขนาดนี้
ยากเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
มันจกเราอ่ะ
โอ้ย ท่านลงไปทำไมข้างล่างอะอ้าว เราล่วงเลย ตกใจ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ตุเย่อ้าว
ดูแล้วกลับมา ตรงสปอนไหมอะ
ยังไงต่อ
กลับตรงจุดสปอนไหมอะ
แมว ไม่ไม่ไม่อยู่สปอนนะ
ทำไมตีนอยู่จุดสปอนบ่อยมากอะ
ตินใจดีอะดิ
ฮะ
ตินใจดี
จะดีอะไรอะ
ไม่รู้กัน
จะดีอะไรจะดีใครอะ
จะดีมาก
จะดีกับใครอะ
กับทุกคน ทำไมกระตุกเนี่ยเอ้า โถ่เอ้ยโดดใกล้ไปล่วงเลย
มาแล้วกลับมาจุดสปอนไหมอะ
ไม่นะ อุ๊ยตกใจ โดดอึ๊บไปครับ let's go
คือ ไอ เอส ซี พี ฮะที่มองหน้าได้อะ
เอสซีพี
คือมันตกบ่อน้ำไปแล้วป่ะ
เอาเหรอ
เอา กลับมาแล้วอ่ะ เฮ้ยกลับมาบ่อยจัง
ใครอ่ะ
ขาขึ้นไปข้างเดียว
ทำไมอ่ะพวกเธอทำอะไรมองทำไมอ่ะมาดิโต เอส พี อะไรไม่รู้ ซอมบี้เพียบเลย ห้ามโดดเหรอ
ป๋า ตุยเย่ กลับมาจุดสปอนเหมือนเดิม ทำไมต้องอยู่จุดสปอนนะ
ติมเซฟเปล่า
เจ็บนิ้วอ่ะ หมารอกินด้วย
อ้าวตัวเย่เลย
ตัวแรกกับจุด จุดสปอนสิ
เอาใหม่เอาใหม่
จุดสปอนไหมอ่ะ
ไม่นะ
ทำไมป๋า ทำไมป๋าอยู่ไม่อยู่จุดสปอนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก โดนแขวนเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยูนิค เราไปไง
หมาทำไมไม่รอตีน่ะ
ถ้าตื่นช้า
หมาทำไมไม่รอตรงจุดสปอนน่ะ
ไม่อ่ะ ต้องรอใช่ป่ะ
อืมใช่
โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวพอเล่นกับเอาเต็งก่อนอีกรอบนึงแล้วเจอกันทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับ